นะครับ ผมตามมาฮอดมาถึงแล้วนะครับกรารนมัสการครับ
เจริญพรสาธุ
ได้ยินข่าวว่าแนวทางเด็ดๆดัง ๆ มาหลายทางก็เลยว่าสิมาตามให้พี่น้อง FC มีแล้วไปเนาะงวดนี้ เอาตัววันที่17นี่ใส่ผักคู่ตัวใดใส่ลงทุน เอาเขียนให้เนี่ยครับ อ้าวนะครับท่านผู้ชมสูตรใดไปแล้วอ้าวนี่ผักคู่ไม่จิกดีกว่าใครมันใหญ่
โอ้ยแม่นทุกวันนี้
ของงวดวันที่17นี่ผักคู่สิให้ตัวใด เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทาง
คือแนวทางคือโต
เขียน17ตำแหน่งพระครู17มค
17
66
มค
สูตรลับเฉพาะเปิดเผยครั้งแรก แบ่งปันเนาะ66
มค66
อ้าวนะครับนี่คือตัวที่ลงทุนเลยเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อว่า
ตัวนี้เป็น เลขที่พุทธาภิเษกว่าไม่พุทธาภิเษกหรอกฉลองปีใหม่
สวดขามมงขามปีได้
ขามปีมันได้86
86
ตัวนั้นเบิ่งอยู่ในหัน
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นบ่แม่นเลขสูตรเป็นเลขฝัน
เด็กฝันอ้าว
เลขฝัน ให้6ตัวเดียว
แลน6ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ้าวถือเฮาตีไปเลขวิ่งเลยสัน
เนี่ยวิ่ง
นี่วิ่งเลย
นี่เลขวิ่ง6ตัวเดียว
ครับ
6ตัวนี้บางคนก็ว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวนี้8กับ3ตัวเดียวกัน
38 36ได้
นั่นแหละ แต่บ่เอา
ครับ
มันหลายตัวมันสิทำให้
ลงทุนหลาย
ลงทุนหลาย คือบ่เขาคือบ่เขา
ครับ
คือเขาคือเขาไปเลยตัวนี้นะ
ครับ
จังซี่ แต่ เลข ที่ ก็เจ้าเขามาในนี่นี่
ครับ
ออกมาก็มีเลข3ตัวให้แต่ว่า เลข3ตัวคือ18
18
318
318สามตัวหางเดียว
แล้วก็261แค่นี้
อ้าวสองหาง
ตัวนี้เลข3ตัว
นะครับพระครู่ให้แล้วเด้อนะครับ
แค่นี้3 6ตัวแต่ว่าตัวนี้บาทนี้ตัวที่ในล็อกตัวนี้
ครับในล็อกที่เป็นสูตร
เป็นสูตรล็อกตัวนี้มันที่ได้แต่ว่ามันก็เขาก็ต้องจับ ตัดออกนี่มันซ้ำกันตัวใดมันตัดออกเขาตัดออกมันซ้ำกันจัง 2สิ
ครับ
ตัวนี้มี2ตัวนี้มี2เขาก็ตัดออกไปจังซี่นะ
ตัดออกไปครับ
ตัดก็8มันมี
8มี
เขาก็ตัดตัวนี้
ครับ
แล้วที่นี่1
หนึ่งบ่มี
1บ่มี6บ่มี วันนี้มีตัดออกไป
เหลืออยู่ซ้ำนี่ตัวนี้
เหลือตัวนี้เพราะว่าเขามีอยู่ในตัวนี้แล้วนี่มันมีก็แค่ค่า5
ครับ ตัวเด่น
0กับ7แค่นี้
เอา
มีแค่นี้
นี่คือตัวเด่น
เพราะว่ามันมีมาอยู่นี่ตัวแล้ว
ครับ
มาตัวนี้มันมาพอเลขกันล็อกมาตัวนี้
ครับ
ส่วนมากสิมาสองตัว
ครับ
ส่วนมากสิมาสองตัวสิบ่มาสาม
ก็คือว่า
ถ้ามาสามก็ผิดแต้ม
ครับขันมากสิมาหา0 0 7 5 7
เนี่ยแม่น แค่นี้ จบเฮาไว้
อยู่ประมาณนี้
นั่นแหละ
นะพี่น้องเฮา
แม่น
นะครับงวดวันที่17มกรานะครับเป็นแนวทางเด้ออย่าว่าเป็นแนวทาง
แต่ว่าส่วนมากก็สิเด่นตัวนี้ เด่นหกคือเด่นหมายความว่าเด่นตัวนี้มากกว่านี่ตัวเด่นมันนี่
ตัวเด่นคือว่า261ตัวพิเศษเลยคือ 261 วิ่ง6ตัวที่คัดพิเศษแล้ว86นี่ก็ยังเป็นเลขอันนี้เนาะเลขสวดมนต์ตัวนี้
แม่นถูกต้องกับวิ่งหกตัวนี้ สวดมนต์ข้ามปี
อันนี้เลขไสยเวทเลขสวดมนต์
เนื้อสายเวท
เลขสวดมนต์
แต่ว่าตัวนี้เพราะมันก็ใกล้เคียงกันกับ ตัวนี้
ครับ86มี6นำ
นี่มีหกน้ำนี่ตัวนี้
นะครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ญาติโยมเขาเจ้าไปหาซื้อเบิดแล้วอยู่นี่ตัวนี้ตัว86นี่
86นี่
เนียน
หาแล้ว
หาแล้ว
นะครับเดี๋ยวขอมาสรุปนะครับผมขออนุญาตสรุปเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับพระครู่เพิ่นกับแบ่งปันเด้อครับย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับ
แค่นี้ละ
FC นะครับนี่ไหมานะครับวิ่ง6นะครับแล้วก็3หาง3หางนี่ไหมา3โอ้3ตัวนี่ไหมา3หาง
แม่น
318 261 507แต่เน้นที่สุดคือ261เน้นให้ที่สุดคือ261อ่ะเตรียมแคปได้พี่น้อง นับ1นับ2นับ3แคปครับ นะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับขออนุญาตพระครู่เพิ่นนั่นแหละครับพระครู่เพิ่นแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้กับพี่น้อง FC ของเฮา
ตัวนี้ก็บ่ต้องกันนะดอกเพราะว่าตัวนี้นี่มันเป็นเพียงแค่สูตรเป็นวิธีทำซื่อๆคัดมาแค่นี้
มันเป็นการวิธีทำ ครับแต่คัดมาแล้วให้เป็นจังซี่ คัดมาแล้วคือหน้านี้ คัดมาแล้วเด้อพี่น้อง เจาะจงเฉพาะเลยนะครับ
แต่ทางอื่นถ้าเขามีมามันเข้ากันกับเฮากับตัวนี้ก็โอเซเอาได้
ประกบได้
ก็กบได้นั่นนะ คือมัก3คือมัก2ตัวก็311 31881ก็ได้หรือ3883ก็ได้จังซี่นะ
โอ้เอานะครับแล้วสองตัวนี่คือมีตัวเดียวโคโลเลยตัวนี้พระครู่นี่86
ตัวเดียว
แล้วสองตัวนี่พระครู่บ่มีพิเศษให้แน่บ่ครับแบบตัดให้จังซี่นะครับมีบ่ตัวสองตัวนะครับ เพราะว่า
ก็ที่มัน ตัวก็มีแค่ตัวล่างนี่ละ
สองตัวไต่เทิงบนล่างนี่ไหมครับ
นี่แหละมักแต่ตัวนี้ละ นี่2662นี่ละนี่61นี่แค่นี้มานี่
โอ้ให้แค่นี้ครับพี่น้องนะครับ
แค่นี้ตัว ซุมนี่นี่แล้วแต่ผู้มักบ่มักนี่
ครับซุ่ม3ตัวนี่แล้วแต่
ตัวนี้แล้วแต่
318นี่ถ้าชอบก็นำไปลงทุนนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเลขล็อกคือกันไว้ซื้อ
507 เลขกัน
ส่วน
แต่พิเศษ
คือตัวนี้
261 6ประตูในนี้ได้
แมนหกประตู
6ประตูในนี้ได้ นะครับท่านผู้ชมค่ะลองเป็นแนวทางเด้อนะครับพระครู่ได้มาแบ่งปันนะครับ นะครับพระครูฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับที่เพิ่นรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้
ว้าย
มันใหม่อยู่เนาะ
เออ
ครับจะได้ก็แค่เป็นแนวทางแบ่งปัน
แต่ถ้ามันนั่นก็ค่อยนั่นนั่นค่อยนั่น
ครับผมนะครับ
แล้วก็เบอร์โทรอยู่หั่นละเนาะ
ครับเดี๋ยวจะได้ก็สิค่อยถามพระครูอีกเทื่อนึงถ้าเกิดว่าเขา
อืม อืม
ฉะนั้นก็ลาเขาได้ครับพระครูเด้อสา
เออสาธุเจริญพร
ธุ